โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีชาววัยรุ่น One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Copy Dop นะครับ ก็อยู่กับในเซิร์ฟ 598 อีกเช่นเคยก็เป็นสายฟรีตัวตึงประจำเซิร์ฟเลยนะครับ ว่าผมได้ตบแบบ รุ่นใหญ่ๆ ผมก็ตบมันแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่โบนัสการเติมเงินก่อน เพราะว่า จะได้เชื่อว่าเราเติมจริงหรือเติมปลอมนะครับ ก็ดู เติมเป็นที่ศูนย์นะครับ ไม่มีการเติมเงินสักกับบาท วันนี้ก็เข้ามาดูกระเป๋านะครับ ตอนนี้ดำเราก็ยังมี8ใบเพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อดำใน market นะครับ เพราะว่าเรา เน้นดันพลังอยู่นะ เพราะว่าวันนี้เราซื้อพลังงานไปเยอะมากๆ ก็เหลือ36ใบก็น่าจะทันอยู่นะครับทุกคน เพราะว่าเกวินนี้อีก7วันเลยนะ โอเค ไป เข้ามาดูเวลเราก็อยู่ประมาณ74นะทุกคน ผมเพิ่งอัดพลังมาเลย โอเค เข้ามาดูอันดับผมอยู่ที่371นะ ก็ขึ้นมาเยอะมากๆวันนี้ แล้วก็ผ่านด่านอยู่ที่600 ตัวละครก็คือเจนอสจีนอนนั่นเองก็ขยับมาเยอะมากๆ จากเมื่อวานแค่นิดเดียววันนี้ก็เพิ่มมาเป็น274เลยนะ กิวก็อยู่ประมาณกล่องสุ่มไก่ตันผลถาวรงบ49 บาท มาดูกันทุกคน เข้าเกมมามีผลถาวรจริงๆด้วย คุ้มมากๆ DZEEDSHOP มีไก่ตันขายด้วยนะ เริ่มต้น 19 บาท เผ่า V4 ก็มีครบ และรับฟาร์มทุกอย่างในเกม กดเกมพาส กดผลปีศาจมีครบตามพี่ มาลิงก์ใต้คลิปได้เลย11ครับ ใครอยากเข้ากิวก็สามารถ add เข้ามาได้เลยนะครับ กิวชื่อ One Star นะครับทุกคน ใครที่พิมพ์ไม่เป็นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ กิวก็ประมาณนี้ ก็ยังรับอยู่นะทุกคน เพราะว่า ต้องการแบบคนที่มีพลังเยอะๆหน่อยนะ แล้วก็ ตีบอสกันด้วยทุกคน นี่ ตอนนี้บอสเราก็อยู่ที่เมลสกาดนะทุกคน ตีกันแทบไม่มี damage กันเลยนะไปรุ่น โอเค วันนี้เราก็จะไม่มาตี ใครเยอะมาก เราแค่มาลองเชิงให้ดูว่า มันจะมีใครตึงเท่าเรามั่งวะโอเค เหลือท้าสู้อีกหนึ่ง โอ้ย เราได้กุญแจมานะครับ ตอนนี้ได้ของชิวๆมา คนนี้พลัง150,000เขามีปูบอมไป เราท้าสู้ไปเลย น่าจะไหวอยู่มั้งครับ พลังเราเยอะมากๆเลยตอนนี้ แต่คอปูบอมนี่ โอ้ย แต่ความเร็วโซนิกนี่เราโคตรจะไวเลยนะทุกคน โอเค ฝั่งซิงเอามา ถ้าเขาวางซอมบี้แมน ไม่ใช่ซอมบี้แมนดิ วางไอ้นี่ไว้ถูกมาก โอ้แล้วเขาติดกระดูกแตก เขาเป็นการ combo นะทุกคน โอ้ย90,000ก็ถือว่าเบาอยู่ โอเค ได้เวลาเรายิงสวน เรายิงทะลุ โล่ไหม370,000โอเค ทะลุอยู่ ผมว่าใช้ได้ครับ ดวงต่อยธรรมดาไป โอเคติดโล่ ก็เตะไปอีกโอ้โหเตะธรรมดาเบามาก แล้วก็ติดกระดูกแตก ฝั่งเราได้ฝั่งสีเงาไปก่อนจังหวะนี้ ได้ฝั่งสีเงาไปที่เมทัลไนท์นะทุกคนเมทัลไนท์เกือบตายและเขาก็ฝั่งสีเงามาที่ โอ้โหโดนระเบิดตาย วันนี้เขาได้ยิงมาก่อน ได้ไปเท่าไหร่โอ้50,000ก็ถือว่าเบามากคนนี้ โอเค เราสวนไปบ้างโอ้โหไม่ทะลุเลยนะทุกคน ถึกมาก และได้ต่อยธรรมดาไปอีก ก็ เตะเตะหน้าแล้วก็ยิงติดกระดูกแตก โอเค แล้วเหลือครึ่งหลอดนะโดนเผาเราไปอีกนิดนึง แล้วได้ฝั่งสิ่งมาที่ฟีนิกซ์แมนก็เป็นอมตะเรื่อยๆครับ แล้วเราก็มีอมตะเหมือนกัน หรือว่าเขาจะได้ยิงมาก่อนจังหวะนี้ damage อยู่ที่เท่าไหร่โอ้โห50,000ก็ยังเบาอยู่นะครับ และส่วนกลับไป ไม่ทะลุโล่เลยนะทุกคน และติดเผาไหม้อยู่ โอเคเผาถอยหลังมาตาย แล้วเราได้สะบันแขนโอเคได้ฮิวเลือดมาโอ้โห ฮิวเลือดมาเยอะมากครับทุกคน โอเคได้ฝั่งสีเงาไปอีกรอบ เมื่อไหร่ซอมบี้แมนจะตายไม่ใช่ซอมบี้แมนดิฟินิกแมนโอเคตาย แล้วโอ้โหเราติดไม่ดับเยอะมากตอนนี้ โอเคเขาตายเขาไม่สามารถ skill ได้นะครับทุกคนเรายิงธรรมดาไปน่าจะตายอยู่โอ้ติดไม่ย่อท้อ แล้วเขาได้ติดมาจังหวะนี้ฟินิกไม่ใช่ฟินิก ทำไมติดฟินิกวะเนี่ยมา ฝั่งสีเงาไปที่โซนิกโอเคครึ่งหลอด แล้วเขาฮิวเพิ่มมาอีกแล้วเรายังมีชีวิตไหมซอมบี้แมนโอซอมบี้แมนยังติดไม่ดับนะทุกคน มันมีกี่หัวใจวะซอมบี้แมนตายยากมาก38,000จังหวะนี้โซนิกเราตาย ยิงกลับไป89,000โอเคตายไปหนึ่งแล้วก็ยิงติดกระดูกแตก จังหวะนี้ถ้า ซอมบี้แมนเราตายก็โอ้โหซอมบี้แมนเราตายอย่างนี้มีสิทธิ์แพ้สูงครับ โอเค91,000เหลือตัวหนึ่งโอ้เขาฮิวเรื่อยๆ เราน่าจะแพ้นะทุกคน ว่า สู้ไม่น่าไหวนะวันวันโอ้ยิงไม่เข้าเลยครับทุกคนติดโล่โบบอม และมีฮิวด้วย โอ้ยอย่างเรายังมีลูกสมุนอยู่ ยังได้อยู่ อันนี้ turn ที่8แล้วนะทุกคนดูเดือด ดุเดือด22,000โอ้แทบไม่เข้าเลยแต่โล่เขาหาย ฟังซิ่งเอามาตายว่ะทุกคนโอเคแพ้ว่ะโอ้สู้ไปต้องนานแพ้ ทุกคนแบบลุ้นนะว่าต้องชนะแน่นอนพี่โอ้โหเป็นไงล่ะทุกคน แพ้เพราะว่า เรายังไม่เอาจริงนะทุกคนถ้าเราเอาจริงแบบมันจะโหดกว่านี้อ่ะไม่ใช่อะไรหรอกมา เรามาอัปเดตกันก่อนครับวันนี้ผมก็ได้ฟาร์มของม่วงก็ได้ของม่วงมาประมาณนี้นะโกเรายังก็อัพได้อีก เดี๋ยวเราอัพเลย อัพให้ทุกคนเห็น ว่าตอนนี้พลังเราเพิ่มรัวๆโอเคโกเราหมด นี่ยังใช้ได้อยู่โอเคหมดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เราได้เซตม่วง HP มา3ชิ้นนะครับ และ G4 เราก็ใส่โจมตี4ชิ้นแต่ไม่ได้ skill ด้วยพลังงานไม่พอนะ แล้วก็ ทอมมี่แมนก็ประมาณนี้ครับแล้วก็อันนี้อีก เพิ่มพลังตัวเร็วให้ตัวเอง 10% แล้วก็โซนิกแล้วก็ เน้นพลังนะทุกคนเน้นความเร็วเราอยู่ที่270นะน่าจะไวที่สุดในเซิร์ฟไหม ไม่แน่ใจนะทุกคน ไวก็ไปก็เท่านั้นนะครับ ก็ โอเคเราจะมาอัปเดตกิจกรรม ภายในวันที่7นะทุกคนก็มีมือใหม่ล็อกอิน ที่มันรับไปแล้วก็รับเกวิลกันชุบนะ ก็ฝึกนินจาทุกคนก็ น่าจะได้กันแล้วนะถ้าใครไม่ได้คือแบบพลาดมากหรือไม่แน่ก็ รอก็ได้ครับรอแฟลชประกายแสงแฟลชประกายแสงน่าจะมานะคน ถือว่าดีอยู่สำหรับ คนที่ต้องเก็บหินไว้เยอะนะทุกคนถ้าใครไม่มีหินนี่ แฟลชคุณไม่เติบโตแน่นอน อันนี้ผมก็ อะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะทุกคน ก็คือเพชรผม ไม่พอใช้งานนะ ตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรอัปเดตแล้วนะทุกคน เพราะว่ามันก็วนๆซ้ำๆเราสู้ใครไม่ค่อยจะได้นะเพราะว่าต้องรอปู่บอมนะ ก็ดองตัวแดงไว้ด้วยผมดองไว้นิดเดียวเองนะ โอเคใครอยากให้คิวผมก็สามารถแอปมาได้นะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ใครอยากให้มีสายฟรีอีกหรือว่า อะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เซิร์ฟ5ไม่ใช่ดิ599ก็เปิดด้วยใครอยากลงกับผมก็สามารถลงได้แต่ไม่ได้เล่นยาวนะทุกคน แค่ไปปั้นตัวขำๆไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ